เอาละครับทุกคนถึงเวลานั้นอีกแล้วนะครับที่เราจะมาจัด tier list กันนะครับ ต้องบอกเลยว่านี่น่าจะเป็น tier list สุดท้ายก่อนที่เราจะถึงช่วง anniversary 7 ปีนั่นเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันคงไม่มีตัวละครอะไรออกมาแล้วนะครับ ก่อนที่จะครบรอบจะมานะฮะเหมือนเคยนะครับทุกคนกฎการจัด rank นะครับของผมนะ ข้อ 1 ก็คือตัวละครทุกตัวเนี่ยเราจัดสินกันที่ระดับ 7 ดาวเป็นต้นไปนะครับ stat และ CBT เนี่ยจะสมบูรณ์ที่สุดในจุดนั้นนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือตัวละครทั้งหมดต้องอยู่ในทีมที่เหมาะสมรวมถึงมี Equipment ที่ถูกต้องด้วยนะครับ ส่วนข้อที่ 3 ก็คือ tier list นี้จัดโดยประสบการณ์ส่วนตัวของผมในการเล่น PVP นะฮะ และข้อสุดท้ายก็คือ tier list นี้เป็นของ meta ปัจจุบันนะครับ ซึ่งวันที่ผมทำก็คือวันที่ 13 พฤษภาคม 2025 นั่นเองนะครับ โดยอันดับเนี่ยสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ เมื่อมีตัวละครใหม่ๆเข้ามานะฮะ ตัวละครที่ไม่ได้ติดตอนนี้ไม่ได้แปลว่าไม่เก่งเสมอไป แต่อาจแค่เพราะไม่เหมาะกับ meta นี้เท่านั้นเองนะครับทุกคนโอเค ไปลุยกันเลยนะครับทุกคนที่ตัวแรกสุด
おめえばっかりは勘弁してやるわけにはいかねえな。俺は Super Saiyan 4の孫悟空だ。あいつらしつけえな。こんなの俺一人で十分。
ก็ต้องบอกเลยว่าจุดนี้คือ meta เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตายตัวมากๆนะครับ เรื่องของทีมเรื่องของตัวละครเนี่ยค่อนข้างจะ มันมีอยู่ไม่กี่ทีมที่เล่นได้จริงๆนะทุกคนนะอ่ะไปดูที่อันดับ 10 กันก่อนเลยนะครับทุกคน อันดับ 10 ผมให้เป็นมาจินดูนะครับ ตัวละครนี้เราน่าจะเห็นชัดกันอยู่แล้วนะครับทุกคนหนึ่งเลยข้อดีของเขาก็คือเขาอยู่ในทีมที่โกงที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือทีมไดมะนั่นเองนะฮะทีมไดมะเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าทุกตัวละครที่อยู่ในทีมไดมะเนี่ยติดอันดับแน่นอนในจุดนี้นะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยคือ มันออกแบบมาโกงเวอร์นะฮะ ในเรื่องของมาจินดูเนี่ยตัวละครนี้คือเนื่องจากว่าเป็นตัวสีม่วงที่เรียกได้ว่าน่าจะเก่งสุดในจุดนี้เลยแหละนะทุกคนนะในเรื่องมีทั้งความถึกมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับทุกคนสามารถ ulti ได้2ใบด้วยนะฮะแล้วก็เป็นตัวละครที่จุดนี้คือเวลาที่มันเลือดมันเหลือศูนย์ครั้งแรกเนี่ยทุกคนมันติด paralyze ทั้งทีม อันนี้คือจุดที่โกงที่สุดของมันแหละทำมาได้ยังไงก่อนนะฮะ paralyze ทั้งทีมฝั่งตรงข้าม ไม่ว่าจะสลับไปตัวไหนก็คือยังติด paralyze อยู่ติดชาอยู่มี endurance อีก cancel buff ได้อีก ใช้การ์ดฟ้าฮิวเลือดอีก นั่นแหละนะครับ อันดับ 10 เอาไปเลยนะฮะ ต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวละครที่น่าแปลกใจนิดนึงนะครับทุกคนและเรียกว่าเป็นตัว new entry ของเราเลยนะครับ ตัวละครใหม่มากๆนะฮะแต่ว่าอันดับเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงอย่างที่หลายๆ คนคิดนะครับ นั่นก็คือคิดโกคูนะครับโกคูเด็กนั่นเองนะฮะก็ตัวนี้เพิ่งออกมาล่าสุดเลยเป็นตัว LF ล่าสุดของเรานะครับ แต่ทำไมถึงอยู่อันดับ 9 ทุกคนคำตอบเลยเนี่ย เพราะว่ามันในจุดนี้ใน meta เนี่ยนะครับ มันมีตัวละครที่มีประโยชน์กว่า แล้วก็ ใช้งานได้ดีกว่า นะฮะหนึ่งเลยปัญหาของตัวละครโกคูเด็กเนี่ยก็คือเรื่องของทีมแหละนะครับ คือทีมที่ดีที่สุดสำหรับเขาเนี่ยแน่นอนก็คือทีม DB นะฮะซึ่งทีมเนี้ยมันยังไม่ดีพอนะครับทุกคนถ้าเทียบกับตัวใน meta ปัจจุบันอย่างทีมไดมาเนี่ยหรือทีมฟิวเจอร์เนี่ยคือทีม DB ไม่มีทางอยู่ในระดับนั้นได้แน่นอนนะครับอันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะฮะแต่แน่นอนว่าตัวละครเขาก็มีข้อดีแหละนะครับคือการที่มี indestructible เนี่ยนะครับทุกคนมันทำให้ตัวละครเนี้ยเก่งขึ้นมามากๆอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าปัญหาเนี่ยก็คืออ่ะ unique gauge เนี่ยอาจจะยากไปนิดนึงนะ unique gauge ตัวละครเนี้ยเต็มได้ 2 รอบนะทุกคนพอเต็มรอบ2เนี่ยมันจะได้ damage เต็มๆใช่ไหมรอบแรกก็คือเต็มปกติรอบ2เนี่ยคือต้อง indestruct ทำงานก่อนนะครับถึงจะเต็มได้อีกรอบดังนั้นก็ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะฮะข้อดีอีกอย่างก็คือมีการ์ดเขียวที่สามารถเพิ่มเกจหลบได้นะครับทุกคนแล้วก็หลักๆเนี่ยคือผมว่า cover change สั้นไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็มีการ์ดฟ้าระยะไกลนะฮะคือโดยรวมเป็นตัวละครที่ความสามารถถือว่าเก่งทุกคนแต่ว่ามันพื้นๆเกินไปนะผมมองนะมันควรจะมีอะไรพลิกแพลงได้มากกว่านี้หน่อยนะครับในฐานะตัวละคร LF เนี่ยนะฮะต่อไปเลยอันดับที่ 8 นะครับก็จะเป็นพี่คนนี้เลยนะครับ Ultra Majin Vegeta นะครับยังไม่หนีไปไหนยังไม่หายไปไหนนะฮะเก่งเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือแน่นอนว่าแพ้เซลล์มากๆเป็นพิเศษนิดนึงก็เลยอันดับตกลงมานะครับแต่ถามว่ายังเก่งอยู่ไหมแน่นอนยังเก่งมากๆนะครับอาจจะแพ้โกคู4นิดนึงตรงที่ว่าคือเคาน์เตอร์ไม่ได้แค่นั้นแหละนะครับใช้การ์ดฟ้าต่อไม่ได้คือเคาน์เตอร์ได้แต่การ์ดฟ้ากลับไม่ได้นะฮะอันนี้ก็จะเหมือนเคยนะครับและแน่นอนว่ามาจินเบจิต้าเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ combo ได้ยาวใช่ไหมทุกคนเอาไปเล่นคู่กับทีมซูเปอร์ไซย่า2-3เงี้ยมาจินบูซาก้าก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับ combo ยาวแต่มาจินเบจิต้าเนี่ยจะติดตรงที่จุดนี้คือ ulti ล็อกศัตรูเนี่ยที่ ขึ้น no switching เนี่ยทุกคนคือไม่ได้ work เหมือนเมื่อก่อนละเพราะว่าทีมไดมาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะผนึก main เรานะฮะผนึก main ability เราในจุดนั้นก็คือทำให้เรื่องของล็อกศัตรูเนี่ยอย่างเช่นในกรณีที่เราแบบเราจะจัดการมาจินคูอย่างเงี้ยนะครับเราตีการ์ดไปใบหนึ่งเราโดนผนึก main แล้วนะครับเราก็ไม่สามารถล็อกไม่ให้มันหนีไปแล้วก็ ulti ได้อีกต่อไปนะครับจุดนี้ก็เลยทำให้มาจินเบจิต้าเนี่ย เรียกได้ว่าจุดเด่นของเขาค่อนข้างหายไปนะฮะต่อมาก็จะเป็นเรื่องของอันดับ7นะฮะอันดับ7เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันเท่าๆกันเนี่ยอยู่2ตัวนะครับเดี๋ยวผมใส่ทั้ง2ตัวไปก่อนเลยนะครับหนึ่งเลยก็คือ Super Saiyan 2-3 Goku นะครับทุกคนแล้วตัวที่2ก็จะเป็นโรเซ่นะครับ Ultra โรเซ่โกคูแบ็กนะฮะก็2ตัวเนี้ยผมว่าอันดับเท่าๆกันนะครับหน้าที่เหมือนกันเลยนะฮะ หนึ่งเลยเริ่มที่โรเซ่ก่อนแล้วกันนะครับโรเซ่เนี่ยที่ 7 ดาวขึ้นไปเท่านั้นนะครับทุกคนจะเวลาที่เราได้พวกการ cover change จาก equipment เนี่ยทุกคนมันจะเป็นกรณีพิเศษที่ตัวละครที่มีลบ buff ต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถลบได้ ดังนั้นก็เลยทำให้โรเซ่เนี่ยสามารถ combo ได้ยาวๆนะครับ damage ก็แรงมากๆ แถมในอยู่ในทีมที่เรียกได้ว่าเป็นทีมอันดับ 2 ของตอนนี้แล้วกันนะครับนั่นก็คือทีมฟิวเจอร์แหละนะฮะทีมฟิวเจอร์เนี่ยพึ่งเขามากๆนะครับในจุดนี้ เพราะว่า damage แรง ulti หลายใบสีก็ดีเป็นสีเขียวด้วยนะครับชนะตัวอย่างโกคู4ได้นะครับส่วนซูเปอร์ไซย่า2-3เราไม่ต้องทำความเข้าใจเยอะนะฮะทุกคนมันก็คล้ายๆโรเซ่แหละ combo ยาวสีดีนะฮะ combo ยาวแทบจะที่สุดในเกมแล้วแหละนะตัวนี้นะทุกคนก็ยังไงก็เป็นตัวที่เก่งเหมือนเคยนะฮะโดยผมให้ถ้าถามจริงๆอ่ะสองตัวนี้เทียบกันผมให้รู้สึกว่าโรเซ่ดูดีกว่านะครับเพราะโรเซ่แรงกว่านะ ส่วนอันดับที่ 6 นะครับก็จะเป็นเขาคนนี้นะครับอัลต้าบีสโกฮังนะครับก็บีสเนี่ยก็ยังเก่งเหมือนเคยนะครับทุกคนไม่ได้หายไปไหนไกลเลยนะฮะหนึ่งเลยที่เป็นจุดเด่นที่สุดใน meta นี้ก็คือลำแสงของเขาเนี่ยจุดนี้คือใช้ดีมากๆกับตัวที่มี indestructible นะครับถามว่าดียังไงก็คือเอาง่ายๆ คือสมมติเราสู้กับ Super Saiyan 4 Goku ใช่ไหมแล้วเราก็ตีให้มัน indestructible ขึ้นเนี่ยเราสามารถ drop combo และยิงลำแสงนี่คือตายเลยทุกคน เพราะว่ามันจะช่วงเวลามันจะพอดีเดะให้เราปล่อยลำแสงไปตอนที่โล่มันหายพอดีนะครับ ถ้าเรา drop จังหวะ drop ถูกจังหวะนะครับ อันนี้คือจุดที่แข็งแกร่งมากๆนะฮะ อย่างที่ 2 ก็คือข้อเสียเนี่ยอาจจะแพ้ทางเซลล์นิดนึงนะฮะ แต่ด้วยความว่าเซลล์เนี่ยมันไม่ได้เยอะ เท่าไดมะทุกคน เซลล์เนี่ยคนไม่ได้ใช้แพร่หลายเท่าไดมะเนาะ ก็อาจจะทำให้ Ultra Beast โกฮังเนี่ยยังอยู่ rank ที่สูงอยู่ เพราะว่าเซลล์ไม่ได้เจอบ่อยขนาดนั้นนะครับ ส่วนเรื่องของการ rush การ ulti เนี่ยก็ยังมีประโยชน์มากๆอยู่ แล้วก็ damage ก็ยังเป็นตัวละครที่ damage แรงมากๆใน setup ที่ถูกต้องนะทุกคนนะ ต่อไปเลยนะครับก็เป็นอันดับ 5 นะครับ ตัวละครนี้ตกอันดับมาพอสมควรนะครับในใจผมนะฮะนั่นก็คือ โกฮังทังส์นะฮะทุกคนคู่นี้คือเรารู้ความดีของมันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องพูดยาวนะฮะ combo ยาวมากๆ มี 2 ชีวิต แล้วก็อยู่ในทีมที่ดีมากๆอย่างฟิวเจอร์นั่นเองนะครับ เอาง่ายๆ ไม่ใช่แค่ทีมฟิวเจอร์ไฮบริดก็เล่นได้นะครับ เป็นตัวละคร ไฮบริดฟิวเจอร์ทรง Family Vegeta clan ทุกคนมันเป็นตัวที่กว้างมากๆ แล้วแทบจะเรียกได้ว่าอยู่ใน meta ไปยาวๆอ่ะ2ชีวิตอ่ะมันไม่มีอะไรหยุดมันได้ทุกคน 2 ชีวิตนี่คือชัวร์ๆว่ายังไงเราก็ต้องกลับมานะฮะและ 4D อันดับ 5 เนี่ยสมควรแล้วนะฮะต่อไปเลยอันดับ 4 นี่ก็ตกมาจาก tier list รอบก่อนพอสมควรเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเซลล์นั่นเองนะครับจุดนี้คือ ยังเก่งเหมือนเคยทุกคนคือไม่ใช่ว่าการมาของซูเปอร์ไซย่า4โกคูเนี่ยจะส่งผลให้ตัวละครนี้หายไปขนาดนั้นนะฮะเพราะแน่นอนซูเปอร์ไซย่า4โกคูเป็นสีฟ้าใช่ไหมแล้วเซลล์สีแดงเนี่ยอาจจะเจอปัญหาหนักแต่เซลล์เนี่ยมีวิธีรับมือเรื่องของสีค่อนข้างดีถ้าเรารู้วิธีใช้ใช่ไหมทุกคนเช่นในรอบที่เกจเต็มครั้งแรกเนี่ยเราจะได้เรื่องของการสีมาใช่ไหมอันนั้นคือจุดที่ perfect มากๆที่เซลล์จะใช้จัดการพวกตัวชนะที่เขาแพ้ธาตุต่างๆนะครับดังนั้นการควบคุมการใช้เกจของตัวละครเนี่ยสำคัญมากๆเราอาจจะเก็บเกจไว้ใช้กับตัวฟ้าอะไรเงี้ยนะครับพอเกจจะเต็มปุ๊บสลับออกหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะและเซลล์เนี่ยขึ้นชื่อมากนะครับ damage โคตรแรงนะครับ damage การ์ดเหลืองเขาเนี่ย 2-3 ใบล่วงได้นะครับทุกคนอันนี้คือจุดที่โหดมากๆของเซลล์แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือทะลุ endurance ตลอดกาลนะครับอันนี้คือ perfect cell ก็ตรงนี้แหละนะฮะ perfect มากๆนะครับส่วน ulti เนี่ย ก็เหมือนเคยนะครับทุกคนสามารถจัดการด้วยตัวหนึ่งแน่ๆนะฮะถ้าเงื่อนไขครบเนาะทุกคนเนาะเก็บเกจปล่อย release type มันลดหมดรอบนึงเนี่ยคือจะแรงมากๆนะครับ แล้วแน่นอนเนื่องจากว่าเซลล์เนี่ย คือถึงแม้ว่าตัวเขาโดยตรงเนี่ยจะไม่ได้ buff Future แต่ว่าเขาก็มี tag Future อยู่ดังนั้นเนี่ยทีม Future ได้เขาไปคือ perfect สุดๆนะครับนี่คือตัวทีมหลักของทีม Future เลยนะครับซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันดีนะครับที่ผมบอกไปว่า Future เนี่ยคือทีมอันดับ2ในจุดนี้เลยนะครับพูดกันตามตรงเนาะต่อกันเลยนะครับกับอันดับที่3นะครับ อันดับที่3เนี่ยก็คือจะเป็นใครไปได้นอกจากเขาคนนี้นะครับซุปเปอร์ไซย่า3เบจิต้านะครับร่าง3ก็อยู่อันดับ3นะฮะอันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> แต่ถามว่าทำไมถึงอยู่อันดับ3ทำไมถึงเหนือเซลล์อีกนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่า อันดับ1 2 3ของผมเนี่ย จะเป็นอันดับ ที่จัดโดยตัวละครที่เรียกได้ว่าเมื่อมันอยู่รวมกันแล้ว มันทำให้เกมพังอ่ะอย่างนี้เลยดีกว่านะครับซึ่ง1ใน3นั้นก็คือซูเปอร์ไซย่า3เบจิต้าแน่นอนอยู่ในทีมที่โกงที่สุดนะฮะนั่นก็คือไดมะแล้วเป็นไดมะในรูปแบบที่ดีที่สุดด้วยนะครับการที่ไดมะมีซูเปอร์ไซย่า3เบจิต้าทำให้ทีมไดมะเนี่ย โกงขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะครับถามว่าเพราะอะไรบ้างหนึ่งเลยคือเบจิต้า damage แรงมากแล้วก็มีการขัด combo ที่ดีนะครับ effect disrupt ที่กินเกจ 50% ของเขาเนี่ยการตัดการ์ดของเขาเนี่ยคือดีมากๆนะฮะ เป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะครับเข้ามากดการ์ดเรียงกันตึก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 แค่นั้นเองนะฮะเป็นตัวที่ combo ได้แน่ๆนะครับเพราะไม่โดนลดคี นะฮะเวลาที่เราใช้เกจมีเกจ 50% แล้วเข้ามาสนามเนี่ยเราจะไม่โดนลดคีนะทุกคน combo ชัวร์ๆแถมมีแจก buff การลด stat ต่างๆให้เพื่อนด้วยนะครับแถมลดเวลาเปลี่ยนตัวเพื่อนไปอีกคือเราจะเห็นว่าทีมไดมะเนี่ยทุกคนมันเปลี่ยนตัวได้เร็วเสมออยู่แล้วนะฮะเพราะซูเปอร์ไซย่า4โกคูนี่คือลบแบบถาวรไปเลย1เวลใช่ไหมแต่ถ้าในทีมนั้นมีซูเปอร์ไซย่า3เบจิต้าอีกมันจะลดเวลาเปลี่ยนตัวขึ้นไปอีกทุกคน อันนี้คือทำให้เราจะเห็นได้ว่าการที่เราเจอ2ตัวนี้คู่กันคือสลับตัวกันเป็นว่าเล่นเหมือนสลับตัวได้ตลอดเหมือนไม่มีเวลาเปลี่ยนตัว <laughs> อารมณ์นั้นเลยนะฮะไม่พอซุปเปอร์ไซย่า3เบจิต้าเนี่ยตอนแรกที่มาเนี่ยจุดอ่อนคือเป็นตัวที่เปราะแต่ข้อดีของเขาเนี่ยคือจะเป็นตัวละครที่ฮิวเลือดเรื่อยๆเวลาเพื่อนโดนตีซึ่งมันจะเหมาะไปกว่านี้ไม่มีแล้วนะฮะที่จะเป็นเพื่อนร่วมทีมที่เวลาเล่นกับไดมาเนี่ยนะครับแทบจะเรียกได้ว่าเป็นอมตะเลยเพราะเราเล่นยังไงทุกคนก็แค่สลับเอาเบจิต้าเข้ามาตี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 แล้วก็สลับออกเวลาเพื่อนเราโดนตี เบจิต้าตัวนี้ก็ฮิวเลือด คือเลือดมันจะเต็มแทบจะตลอดเลยทุกคนคือจุดอ่อนที่ว่าเปาะเนี่ยก็คือจุดนี้ก็คือไม่มีอีกต่อไปแล้วเวลาเล่นกับทีมไดมา นะฮะไม่พอเวลามีเพื่อนตาย1ตัวแจก buff อีกนะครับนี่คือตัวละครที่เรียกได้ว่าพังงาดขึ้นมา ถึงจุดสูงสุดได้เลยนะครับในจุดที่ไดมะครบทีมแล้วนะครับก็แน่นอนนะฮะมันก็จะนำไปสู่อันดับที่2นะครับนั่นก็คือมาจินคูนั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมมาจินคูถึงอยู่อันดับนี้ในใจผมทุกคน อย่างแรกที่สุดเลยเนี่ย มาจินคูเนี่ยด้วยตัวของมันเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เวอร์วังอะไรมากทุกคนแต่การที่มันได้ทีมครบไดมะของมันเนี่ยแล้วจะเรียกได้ว่ามาจินคูเนี่ยเป็นตัวผลักดันให้ทีมนี้ มาอยู่ในจุดนี้เลยก็ว่าได้นะครับเป็นตัวที่แบกทีมนี้ไว้บนไหล่แน่นอนนะฮะเพราะว่าถามว่ามันโกงยังไงทุกคนหนึ่งเลยคือมันมีการฮิวเลือด เวลาสับตัวออกเนี่ย ไม่จำกัดครั้งทุกคน ทุกครั้งที่มันสลับตัวออกเนี่ยมันจะฮิวเลือดให้ทีม ซึ่งนี่คือจุดที่โกงที่สุดแล้วเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปทีมไดมามันสลับตัวบ่อยนะฮะ มันสลับตัวบ่อยมากๆดังนั้นเนี่ยมันก็ฮิวเลือดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับยิ่งโดยเฉพาะเล่นกับซูเปอร์ไซย่า3เบจิต้าเนี่ยนะครับซูเปอร์ไซย่า3เบจิต้าก็เด้งเลือดของตัวเองอยู่แล้ว และก็ได้เด้งเลือดของมาจินคูอีก เรียกได้ว่าแทบจะฆ่าซูเปอร์ไซย่า3เบจิต้าไม่ได้เลยรวมถึงทุกตัวในทีมมันแหละนะฮะ แถมไม่พอมันมีเวลาที่ศัตรูตีมันเนี่ยมีโอกาสที่ศัตรูจะติด paralyze ติดชา ซึ่งอันนี้คือจุดที่แสบมากทุกคนแล้วถ้าเกิดฝั่งนู้นเขาดวงดีๆหรือฝั่งเราอ่ะใช้ไดมาแล้วดวงดีๆเนี่ย คืออีกฝ่ายก็จะลำบากมากๆติดชาติดช็อตเป็นว่าเล่นนะฮะอันนี้คือจุดที่เป็นทำให้เกมนี้ มันเกิดความเหลื่อมล้ำด้วยความที่ว่าถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดวงดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับประเด็นคือติดช็อตบ่อยซะจนเล่นไม่ได้ก็มีใช่ไหมอันนั้นก็คือจุดที่ทำให้เกมมัน เรียกได้ว่ามันเสี่ยงโชคเกินไปนะครับหลายๆคนไม่ชอบผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะฮะเพราะว่าไอ้ตัวแสบเนี่ยแหละนะครับไม่พอไม่ได้ติดแค่ paralyze ติดชาติดช็อตทุกคนมีติดสลบด้วยติด faint นะครับการ์ดฟ้า ulti ของมันเนี่ยมีโอกาสติด faint ติดสลบเยอะมากๆนะครับ ดวงดีก็ติดไปติดไปก็จบเลยนะ อารมณ์นั้นเลยนะครับ และไม่พอไอจุดเด่นที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้มันผนึก main ศัตรูเวลาที่มันโดนตีนะครับตีมันฮิตแรกเท่านั้นแหละผนึก main ไปเลยนะฮะก็คือจะใช้ ulti ใส่มันจะใช้อะไรแรงๆใส่มันหรือจะแปลงร่างหรืออะไรเงี้ยทำไม่ได้กับมันนะครับตัวแสบมากๆนะฮะแล้วไม่พอนะฮะทุกคนคือยาวมากมาจินคูต้องบอกเลยนะครับ มันหยุด combo ได้ชัวร์ๆอย่างน้อย2ครั้งเนี่ยนะครับเวลาที่มัน cover change เข้ามาเนี่ยตัดการ์ดลดคีทุกคนคือจบ combo ได้เลย2ครั้งแน่ๆนะฮะนี่คือตัวละครที่ออกแบบมา ได้โกงมากๆเป็น sparking ที่เก่งที่สุดในเรียกได้ว่าในประวัติศาสตร์ DBL เนี่ยนะครับอาจจะด้วยตัวของมันเองเนี่ยไม่ได้ฟังดูเวอร์ขนาดนั้นแต่ที่มันกลายเป็นตัว sparking ที่เก่งที่สุดเนี่ยเพราะว่าทีมมันเนี่ยแหละนะครับ ที่มันอยู่อันดับ2เนี่ย เพราะว่าแน่นอนทุกคนเราเห็นภาพแล้วนะครับเห็นตัวอันดับ3อันดับ2เนี่ยเราชัดเจนแล้วรู้อยู่แล้วว่าอันดับ1คืออะไรนะครับคงไม่ไปไหนไกลแน่นอนนะครับนอกจากซุปเปอร์ไซย่า4โกคูนะครับคราวนี้พอเห็นหน้าตา1 2 3ชัดเจนแล้วเนี่ยทุกคนเราจะแบบอ๋อ ไอทีมนี้นะฮะคนที่เล่นอยู่ในช่วงนี้จะรู้อย่างเป็นอย่างดีนะครับนี่ก็คือทีมรูปแบบทีมที่ดีที่สุดนะครับของทีมไดมานั่นเองนะครับ1 2 3คือเหตุผลที่ ผมให้ตัวนี้เรียงกัน1 2 3เลยคือเพราะว่าแค่ไอ้3ตัวเนี้ยนะครับทุกคนทำลายทุกตัวในเกมได้หมดแล้ว นะฮะ นี่คือ3ตัวที่อยู่ร่วมกันแล้วคือเก่งที่สุดในจุดนี้แล้วไม่ต้องสืบเลยนะครับซุปเปอร์ไซย่า4โกคูนะฮะก็ อยู่ในทีมไดมะและนี่คือตัวที่ทำให้ทีมไดมะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแบบนี้เลยอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ ข้อดีเยอะแยะไปหมดนะครับแทงไม่สนธาตุ90 วิแรกอันนี้คิดได้ยังไงนะครับทุกคนตัวเขียวมา90 วิแรกก็ตีมันปกตินะฮะไม่ได้ตีแรงไปกว่ากันแถมจุดที่สำคัญที่สุดก็คือเร่งเวลาเปลี่ยนตัวถาวรนะครับให้เพื่อนเลย1วิอันนี้คือโกงที่สุดแล้วนะครับมันฟังดูไม่มีอะไรใช่ไหมทุกคนแค่จาก10วิเป็น9วิอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันเยอะนะมันถือว่าเยอะนะ และไม่พอเวลาที่มันโดนตีเนี่ยมันจะผนึกการ์ดเราเนี่ย1ช่องไปเลยทุกคน อันนี้คือโกงมากๆนะแล้วเติมได้เรื่อยๆยิ่งเราตีมันก็ยิ่งผนึกต่อไปเรื่อยๆ <laughs> ก็คือเท่ากับว่าเวลาเราสู้กับมันเนี่ยเรามีแค่3ช่องเท่านั้นการ์ด นะดังนั้นคือเราโดนตัดไปเยอะมากๆแล้วสำหรับเวลาที่สู้กับซูเปอร์ไซย่า4โกคูเนี่ยแถมเป็นตัวละครที่กัน cover change นานมากๆนะครับ10วิ มี Indestructible อีก ไม่พอเป็นตัวที่ damage แรงและ combo แบบ การ์ดฟ้าแรงมากๆนะฮะยิ่งใช้ตอนเกรดเต็มไม่สนธาตุอีกสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเหลือมันคนเดียวซึ่งโอกาสที่จะเหลือมันคนเดียวเนี่ยสูงปี๊ดอยู่แล้วเพราะดูตัวอันดับ2อันดับ3เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรป้องกันไม่ได้มี2ชีวิตอะไรต่างๆอยู่แล้วนะครับ ตัวที่เหลือตัวสุดท้ายก็จะเป็นโกคู4เนี่ยแหละนะฮะและเวลามันเหลือตัวสุดท้ายทุกคนเรียกได้ว่ามันมีคุณสมบัติ last man standing ที่โหดที่สุดในเกมจุดนี้แล้ว อย่างแรกคือจวนติ ตัดหลบศัตรู 100% ล็อกศัตรูไม่ให้เปลี่ยนตัว 10 วิ คือบอกได้เลยคุณสมบัติเหล่านี้นะครับทุกคนสามารถพลิก1ต่อ 3 ได้เลยซูเปอร์ไซย่า4โกคูเหลือแค่ตัวเดียวอีกฝั่งหนึ่งเหลือ 3 คนน่ะ จุดนั้นคือซูเปอร์ไซย่า4โกคูสามารถพลิกเกมได้ทุกคน นี่คือคุณสมบัติ last man standing ที่โกงเกินไปนะครับ คือมันจะมี option อะไรให้เราเล่นบ้างใช่ไหมทุกคน นะฮะเปลี่ยนตัวออกก็ไม่ได้ หลบก็ไม่ได้ แถมมันจั่ว ulti อีกเราจะทำอะไรอ่ะ <laughs> เราจะทำอะไรก็นี่ก็คือแน่นอนนะครับ10 อันดับตัวละครที่ผมคิดนะฮะสำหรับ tier list รอบนี้นะครับทุกคน คือ <laughs> มันค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเจนว่าจุดนี้คือไดมะมันอยู่จุดสูงสุดของเกมมากๆนะครับแล้วผมก็นึกภาพไม่ออกว่าทีมไดมะจะหายไปจาก meta ได้ยังไงนะครับ ข้อเสียที่สุดของมันก็คือตู้มันยังอยู่ระยะยาวมากๆและมันก็แจก C power แบบ 1,200 มาจนถึงทุกวันนี้นะทุกคนดังนั้นคนเราจะเห็นทีมพวกนี้เยอะมากๆนะครับทั้งคน reroll ทั้งคนที่เปิดได้ปกตินะครับ เป็นทีมที่ครอง meta เลยนะฮะไม่แน่ใจว่าครบรอบ 7 ปีจะเปลี่ยนแปลงในจุดนี้ได้หรือเปล่านะครับ ต้องรอดูกันอีกต่อไปนะฮะทุกคนก็สำหรับ tier list รอบนี้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะมีจัด tier list อีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนเกี่ยวกับตัวละครที่ไม่ได้ติด 10 อันดับแต่ว่าสามารถใช้ได้ในจุดนี้นะครับก็รอดูเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ